สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขามีอะไรอยากบอกคุณ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณตอนนี้นะคะ คือตัวเขาอะ สถานการณ์ชีวิตของเขาตอนนี้ โอเค ไม่ต้องเป็นอะไร ไม่ต้องห่วงเขา ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรเลยนะคะ เพราะว่าชีวิตของเขาเนี่ย กำลังไปได้ดี ไปได้สวย หน้าที่การงานเติบโตก้าวหน้า หรือว่าประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ตั้งใจ อะไรบางอย่าง เช่น ถ้าเขาเคยบอกว่า เขา อยากจะเก็บเงินซื้อบ้าน หรืออยากจะเก็บเงินซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาทำได้แล้ว เขาทำสำเร็จแล้ว นะคะ ทำได้ตามเป้าหมายแล้ว หรือถ้าเขาบอกว่าเขาอยากหางานดีๆ เขาอยากมีหน้าที่การงานที่มั่นคง อยากมีเงินสักก้อนนึงอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาทำได้แล้ว คือ อย่างแรกเลยอะเรารู้สึกว่าเขาอยากจะบอกข่าวดีกับคุณ ข่าวดีของตัวเขา แล้วเขาตอนนี้เขามีความสุขมาก เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาอะ มาอีกขั้นหนึ่งแล้ว มาอยู่ในระดับที่เขาพอใจ แล้วเขาก็ภาคภูมิใจกับตัวเอง อะไรที่เคยอยากมีก็ได้มีงานการที่มั่นคง เงินเก็บ หรือว่าอยากมีบ้าน อยากมีรถอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทำได้แล้ว แล้วได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ในสิ่งที่ตัวเองชอบ งานที่ทำก็แฮปปี้ดี มีความสุข เป็น งานที่ เขารักอะค่ะ เป็นงานที่เขาอยากทำ รู้สึกว่าอยากตื่นไปทำงานทุกวัน หรือว่ามีกำลังใจในการทำงาน เพราะว่าดูมี passion กับการทำงาน นะคะ โอเค อันเนี้ยคร่าวๆ ชีวิตเขาตอนนี้ฟังดูชีวิตดีๆเนาะ แล้วยังไงอีก โอเค ตั้งแต่เลิกลากับคุณไปนะคะ เขาก็โสดโสดมากๆเลยตอนนี้โสดสนิท เขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับใครใหม่นะคะ แต่ก็ยอมรับว่าโอเคก็มีคนผ่านเข้ามาบ้าง มีคุยบ้าง มีดูดูบ้างแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้แบบ คบหากับใครจริงจัง แต่ช่วงนี้เขาค่อนข้างเสน่ห์แรง เขาค่อนข้างเสน่ห์แรงมากๆด้วยนะคะ อาจจะมีช้อยส์มีตัวเลือกแหละ แต่สำหรับตัวเขาถามว่าเขาพร้อมที่จะมีใครตอนนี้หรือยัง ก็ยังนะคะ ยังอยากใช้ชีวิตโสดๆ ยังแฮปปี้กับการ อยู่ กับตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ สนุกกับการทำงานมากกว่า ส่วนเรื่องความรักก็อาจจะยังไม่ได้โฟกัสมากนักนะคะ ตอนเนี้ย ตัวเขาอะคิดแค่เรื่องที่ว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่มันเคย ติดขัดอะอย่างเช่นถ้าเขาเคยติดขัดในเรื่องของการเงิน เคย สถานการณ์ทางการเงินฝืดเคืองอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงหรือถ้าเขาเคยมีปัญหาเรื่องของงานเขาก็อยากจะเปลี่ยนแปลงให้มันมีความมั่นคงหรืออยากจะจัดการอะไรปัญหาต่างๆในชีวิตของเขาอะค่ะซึ่ง ชีวิตของเขาอะ ก็เหมือนกับใช้เวลาในเรื่องพวกเนี้ยซะเยอะ ไม่ได้ไปสนใจ อยากจะหาแฟนอยากจะหาคนรักอะไรสักเท่าไหร่ เขาอยากจะเล่าให้คุณฟังอะว่า ช่วงที่ผ่านมามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของเขา มีล้มลุกคลุกคลานนะคะ มีอุปสรรค มีปัญหา แล้วตัวเขาเองก็ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมา แล้วมันทำให้เขาอะเติบโตขึ้น ทำให้เขาเหมือนแบบ มีประสบการณ์ในชีวิตมากขึ้น เป็นคนที่แก่ประสบการณ์อะ เขาเหมือนคนที่แก่ขึ้นอีก10 ปีเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยความที่ผ่านเรื่องราวหลายๆอย่างมา แล้วก็ เขาผ่านมาได้แล้วด้วย เขาผ่านมาแล้วเขาทำได้ดี เขาประสบความสำเร็จ เขาแก้ไขปัญหา แก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้แล้ว มันทำให้ตัวเขาเข้มแข็งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็เหมือนเข้าใจโลก มากขึ้นในหลายๆอย่าง ไม่ใช่แค่เข้าใจโลกนะ เข้าใจผู้คน เข้าใจความคิด เข้าใจสิ่งต่างๆ มากขึ้นด้วย เราว่าเขาเป็นเขาในเวอร์ชั่นที่ เติบโตขึ้นน่ะ ดูมีสติสัมปชัญญะ ดูมีสติปัญญามากขึ้นด้วยในตอนเนี้ย ถ้าเมื่อก่อนเขาเคยทำตัวเป็นเด็ก คือตอนเนี้ยเขาไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะ เขาโตขึ้นแล้วนะ เขา มีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุมีผลมากขึ้นนะคะ อะไรที่เคยทำผิดทำพลาดไปเหมือนเขาคิดได้แล้ว เขาสำนึกแล้วด้วย แล้วเขาก็พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง สิ่งที่เขาอยากจะคุยกับคุณ อยากจะบอกกับคุณน่ะ คือ เขาเข้าใจความรู้สึกของคุณ เขารู้แล้วว่าคุณรู้สึกยังไง ที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจ ที่ทำให้คุณผิดหวังหรือเจ็บปวด หรือการที่เขาทิ้งคุณไป มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ ปุบปับ ไม่ทันได้ตั้งตัว หรือมันอาจจะเกิดจากคำพูดที่ไม่ทันคิดอะไรแบบนี้นะคะ คือเหมือนกับไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่คาดเอาไว้ล่วงหน้า คุณเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัว คือมันเหมือนกับ อยู่ดีๆ ก็คบก็คุยกันอยู่ดีๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้ว วันหนึ่งอ่ะ ไอ้วันที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย มันดันมีปากเสียงกัน มันดันทะเลาะกัน แล้วอยู่ๆ มันก็เหมือนแบบฟ้าผ่าลงมาตุ้ม แล้วพังเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบ แล้วทุกอย่างมันพังทลายหมด เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจ หรือ บางคนนะ คบกันมาอยู่ดีๆอ่ะ อยู่ดีๆเขามาบอกเลิกคุณ หรือเขาหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบที่คุณไม่รู้เนื้อรู้ตัว ไม่ทันตั้งตัว หรือมีคำพูดอะไรบางอย่างที่ ทิ่มแทงจิตใจคุณ ทำให้คุณเสียใจ ทำให้คุณเจ็บปวด เขารู้ตัวว่าเขาผิด เขารู้ตัวว่าวันนั้นน่ะ มันเป็นความผิดของเขานะ เขาทำไม่ดี แล้วเขาเองก็เสียใจ ตอนนั้นเขาอาจจะมองไม่เห็นความผิดของตัวเอง แต่ณตอนนี้เขารู้ตัวและเขายอมรับผิดแล้ว ถ้าเป็นไปได้ เขาอยากจะหาโอกาสกลับไปแก้ไข แต่ว่าเขารู้ว่าเขาแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่ถ้าในอนาคตอะค่ะ มีอะไรที่เขาพอจะทำได้ ที่เขาพอจะช่วยเยียวยาคุณได้ เขาอยากจะทำนะ เขารอจังหวะ รอโอกาสอยู่นะคะ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการให้มันเป็นยังไงอะเช่น ถ้าคุณอยากให้เขาไปขอโทษด้วยความจริงใจ เขาเต็มใจจะขอโทษอยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะบอกว่าขออย่างเดียวช่วยหายไปจากชีวิตฉันเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะ คือถ้าคุณต้องการแบบนั้นเขาก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเอาที่คุณสบายใจอะเพราะเขามีความรู้สึกว่าตัวเขาอะแค่อยากจะทำอะไรอะไรให้มันดีขึ้น ให้คุณรู้สึกดีขึ้น เขายอมลดอีโก้ ยอมลดศักดิ์ศรี ยอมลดอัตราในตัวเองอะค่ะ ยอม เพราะว่ารู้สึกผิดกับคุณจริงๆ กับเรื่องที่ผ่านมา ก็บอกแล้วว่ามันเหมือนเขาโตแล้ว เขาผ่านอะไรมาแล้ว เขาเหมือนมีความคิดมากขึ้นอะคิดได้สำนึกผิด อะไรที่เคยทำผิดก็สำนึกนะคะ หรืออะไรที่มันเคยพลาด เคยพลั้งไปอะไรเงี้ย คิดได้แล้ว เหมือนเป็นอีกคนนึง เป็นอีกคนนึงเลย เพราะฉะนั้น ก็เริ่มกลับมาคิดเรื่องเก่าๆว่าเราเคยพลาดตรงไหน เราเคยทำอะไรแย่ เคยพลาดพลั้งตรงจุดไหนบ้างในอดีต อยากจะกลับมาแก้ไข ถ้าทำได้ อยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ ถ้าทำได้ แล้วก็ได้แต่รอโอกาส รอจังหวะนะคะ ไหน อยากบอกอะไรกับคุณอีกไหม เขาอยากให้คุณรู้ไว้ว่าคุณเนี่ย ไม่ได้ผิดอะไรเลย คุณเป็นคนที่ดี ดีมากพอ เพียงพอ และจงมั่นใจในตัวเองนะคะ จงเชื่อมั่นในตัวเอง คุณเป็นคนที่ดีพอ เห็นไหม คุณเป็นคนที่มีคุณค่า เป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่ง เป็นคนที่ มีคุณสมบัติ เพียบพร้อม มีเสน่ห์ เพราะฉะนั้น ณ ตอนนั้นน่ะ ถ้าคุณไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงทิ้งคุณ ทำไมเขาถึงเลิกลากับคุณ หรือทำไมเหตุการณ์มันถึงแย่แบบนั้น ทำไมต้องจบกัน คุณทำอะไรผิดหรอ คุณไม่ดีตรงไหนหรอ เขาอยากจะบอกคุณว่ามันไม่ใช่ความผิดคุณนะคะ ไม่ใช่ความผิดคุณเลย แต่โอเคนะ ตอนนั้นเวลานั้นมันอาจจะเป็นตัวเขาเองที่ ดื้อ เป็นตัวเขาเองที่ ต่อต้านความรู้สึกตัวเอง ต่อต้านความคิด หรือว่ามีความคิดที่มันขัดแย้งกัน ไม่ยอมรับความรู้สึกตัวเอง หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่มันไม่ใช่ความผิดคุณ และถ้าคุณเนี่ยยัง มีความคิดในหัวที่แบบ หรือเพราะว่าเราไม่ดีนะ หรือเพราะว่าเรา ผิดพลาดตรงไหนนะ แต่บางครั้งคือมันเหมือนกับว่า คุณอาจจะตีกันในหัวว่าแบบ ไม่อะฉันไม่ได้ผิด เอ๊ะ แต่ว่าหรือฉันผิดนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาอยากให้คุณเลิกคิดมาก เลิกสับสน นะคะ แล้วก็ กลับมาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็หันมาดูแลตัวเอง รักตัวเองนะ เขารู้สึกไงกับคุณเอ่ย เราเห็นความรู้สึกผิดเห็นความเสียใจนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณมันเป็นความรู้สึกที่ รู้สึกผิดอะมันเป็นความหม่นหมองอะ จริงๆเราอยากรู้ว่าเขารักคุณไหมเขาคิดถึงคุณไหมอะคิดถึงอะคิดถึงแน่นะคะเขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆแต่มันเป็นความคิดถึงในเชิงที่รู้สึกผิด หรือว่า สำนึกได้คิดได้แล้ว เป็นความรู้สึกที่มันไม่ได้มีความสุข พอนึกถึงแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่มีความสุข กับช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะว่า อาจจะเคยทำอะไรพลาดทำอะไรผิดไป มันออกแนว เป็นความรู้สึกเศร้าๆอ่ะหม่นหมองอ่ะ คิดถึงแบบเศร้าๆอะค่ะ เนี่ยเขาอยากทำดีกับคุณจริงๆนะถ้ามีโอกาส มีอะไรให้เขาช่วยเหลือได้เขารู้สึกผิดกับคุณมากๆจริงๆและคำหนึ่งที่มันเข้ามาในหัวตอนนี้คือขอโทษขอโทษจริงๆขอโทษจากใจเสียใจจริงๆนะ เนี่ย มันเหมือนมีคำพูดที่อยากจะบอกคุณแบบเนี้ย แล้วถ้ามีอะไรให้ช่วย ที่เขาทำได้เขาอยากจะช่วยถ้าอะไรที่จะพอทำให้คุณรู้สึกดีได้เขาจะทำเขาอยากจะทำ รู้สึกผิดมากๆนะคะโอเค อ่ะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ